คำว่าพระสงฆ์ คำนี้เรามาใช้กัน เพื่อความ คล่องปากสะดวกใจ ที่จริงแล้วคำที่ถูกคือพระก็คือพระภิกษุ พระก็คือพระภิกษุก็คือผู้ เห็นภัย ในการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ พระภิกษุ คือผู้ที่ได้รับการอุปสมบท โดย เอหิภิกขุคือพระพุทธเจ้าบวชให้เอง และ ได้รับการอุปสมบท ด้วยการถึงสรณคมที่พระอริยสาวกบวชให้ แล้วต่อมาก็เป็น ภิกษุได้ด้วยการ ได้รับการอุปสมบทด้วยยติจตุตกรรม อุปสัมปทา เหมือนที่เราได้ บวชกันในประเทศไทยในปัจจุบัน นั่นคือเป็นภิกษุ จะเป็นภิกษุขึ้นมาได้ในปัจจุบัน ต้องอาศัยสงฆ์ คือคือพระภิกษุต้องประชุมกัน อย่างน้อยสิบ รูปขึ้นไป รวมกันแล้วเรียกว่าสงฆ์ หนึ่งคณะ ทำการบรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตร ซึ่งทำสังฆกรรมอื่นๆได้หลายอย่างนะ รับสังฆทานก็ได้ รับกฐินก็ได้ปวารณาก็ได้ ก็ ทำสังฆกรรมที่อยู่ในขอบเขตนี้ ก็เรียกว่า หมู่สงฆ์ ส่วนคำว่าภิกษุนั้น เราเอามาต่อกับคำว่าสงฆ์ขึ้นมา ก็เอามาใช้กันผลสุดท้ายก็ จะมาลงว่าภิกษุสงฆ์ภิกษุสงฆ์ จริงๆแล้วก็ภิกษุก็คือภิกษุสงฆ์ก็คือสงฆ์นะ อย่าสับสน ใช้ให้มันถูกต้องถึงจะดี เป็นพระภิกษุ เข้าหมู่กัน ก็เรียกว่าเป็นภิกษุสงฆ์ ด้วยประการฉะนี้